โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผมKORNSUSนะ แล้วในตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ไอ ดี Level Super Master เก้าสิบห้า ตัวร้ายของเซิร์ฟเวอร์ Thailand แล้วในคลิปนี้ผมจะมาทำการทำคลิปที่น้องทางบ้านเนี่ยเรียกร้องให้ผมทำกันมามากที่สุดก็คือ ให้ผมเนี่ยนะทำการจัดอันดับ Ranger ตัวฟรีที่แข็งแกร่งที่สุด แล้วในคลิปนี้เนี่ยเป็นการจัดอันดับโดยความคิดเห็นส่วนตัวของทางด้านช่องKORNSUSของผมเท่านั้น จากประสบการณ์ที่ผมเล่นเกม LINE Rangers มาหลายปีแล้วก็จับ ไอ ดี มาตั้งแต่ลูกออสจน ไอ ดี ลีกตำนานจน ไอ ดี อันดับหนึ่งของตำนานผมผ่านมือผมมาจนเกือบหมดแล้วนะ แต่ว่าในตอนนี้ แล้ว Ranger ตัวฟรีสำหรับผมเนี่ยมันก็คือ Ranger ตัวเกลือ ไม่ว่าเราจะไปเปิดกาชาล่า Ranger ตัวแสงมืดหรือว่า collabo Ranger ตัวเก่ง มันก็จะมีตัวเกลือหลุดออกมาเสมอเว้ยเพื่อน แล้วตัวเกลือเนี่ยมันเป็นตัวที่เราสามารถเปิดได้จากตู้กาชาตลอดเวลานะ โอเคครับในบรรดาตัวเกลือเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะมี Ranger ตัวเกลือที่เก่งเสมอ แล้วในคลิปนี้ผมจะมาทำการจัด แปด อันดับ Ranger ตัวฟรีที่เก่งที่สุดในเกม LINE Rangers นะ ทางบ้านมีตัวไหนกันบ้างอย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ เดี๋ยวเราเนี่ยไปเจอกันที่อันดับที่ แปด เลยละกัน อันดับที่ แปด ก็เป็นทางด้าน Ranger ตัวบาวปากระทงนะ Ranger ตัวนี้เนี่ยเป็น Ranger ขวัญใจของสายฟรีรวมถึงขวัญใจของผมเองด้วยขนาดผมเนี่ยเป็นสายเติมจ๋า แต่ว่าพอมาได้เห็นสไตล์การเล่นของ Ranger ตัวนี้แล้วเนี่ยผมบอกตามตรงแล้วผมประทับใจจัด คือทางบ้านที่เกลือตู้กาชามาหรือว่าเปิดกาชามาเยอะๆเนี่ยผมเชื่อเลย ยังไงคุณก็น่าจะต้องมี Ranger ตัวนี้ แล้วคุณดูการเล่นของมันดิเพื่อน มันตัวเดียวสามารถยืนต่อกรกับ Ranger หนึ่งกองทัพได้แล้วยังมีความสามารถพิเศษ อย่างความสามารถ hyper ของมันนะ ถ้ามันถูกฆ่าตายในสนามรบ มันจะเป็นอมตะแน่นอน ห้า วิ ผมบอกเลยว่า Ranger ตัวนี้แม่งเดือดจัดต่อให้มันไม่ตายมันก็ยืนถึกโคตรๆเลยนะ ผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไม Ranger ตัวนี้ถึงได้รับอันดับที่ แปด จากการจัดอันดับ Ranger สายฟรีของเราไปแล้วทุกๆ ครั้งที่เรากดไปตีผู้เล่นที่ใช้แผนบินดุนะ เราจะเจอ Ranger ตัวนี้เป็นเสาหลักของทีมเขาเสมอ แล้วทีมเราเนี่ยจะโดนตัวบินบึ้มบ้านตลอดเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราเนี่ยไปเจอกันที่อันดับที่ เจ็ด เลยละกัน อันดับที่ เจ็ดสำหรับผมนะก็เป็นทางด้าน Ranger ตัวเจสสิก้าบัสเต็ดแห่งความตายนะ Ranger ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้ทุกรูปแบบไม่ว่าจะเอาไปเล่นใน guild raid guild war พี วี พี หรือว่าตีด่านทุกด่านในเกม LINE Rangers Ranger ตัวนี้เนี่ย โอ้โห มันตอบโจทย์ได้ทุกอย่างจริงๆอ่ะ แล้วแถมมันยังสามารถเสริมความเก่งด้วยการอัพขึ้นเป็นร่างเก้าดาวได้นะ Ranger ตัวฟรีในยุคนี้หลายๆตัวเนี่ยที่ติดอันดับเนี่ยไม่สามารถอัพขึ้นเป็นเก้าดาวเพื่อขยายความแข็งแกร่งของมันได้ แต่ว่า Ranger ตัวนี้ มันยังสามารถโหดได้อีก ผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไม Ranger ตัวนี้ถึงได้รับอันดับที่ เจ็ด ของการจัดอันดับของเราไป แล้วก็มาต่อกันที่อันดับที่ หก เลยละกันนะ ก็เป็นทางด้าน Ranger ตัวแซลลี่หมากรุก Ranger ตัวนี้เนี่ยยังไงก็ต้องติด top นะ มันเป็นเทพเจ้าแห่งตัวฟรีที่ช่วยทำให้ทีมของคุณเนี่ยเล่นง่ายมากยิ่งขึ้น แล้วทำให้ทีมของคุณเนี่ยได้ลืมตาอ้าปากนะ เพราะว่าเรายิ่งเล่นไปบนลีกสูงๆเนี่ยเราจะยิ่งเจอกับ Ranger ตัวมหันตภัยอย่างตัวบิน แล้ว Ranger ตัวนี้เนี่ยมันเป็น Ranger ตัวฟรีเพียงแค่ ตัวเดียวที่สามารถกันบินได้โหดมากที่สุด แล้วก็กันบินเก่งกว่า Ranger ตัวแสงมืด meta หลาย ๆ ตัวด้วยซ้ำไปนะ ถ้าไม่นับเรื่องความสามารถ combo Ranger ตัวนี้อาจจะกลายเป็น Ranger ตัวกันบินที่ดีที่สุดในเกม LINE Rangers ก็ได้ โอเคครับ เดี๋ยวเราเนี่ยไปเจอกันที่อันดับต่อไปเลยละกัน อันดับที่ ห้า ก็เป็นทางด้าน Ranger ตัวอลิสกับเชสเตอร์นะ Ranger ตัวนี้เนี่ยยังไงมันก็ต้องติดอันดับแน่นอนนะ เพราะว่าในตอนนี้เนี่ยในยุคนี้ตัวบินแม่งกำลังมา แล้วมันเป็นตัวบินที่บินไวมากแล้วบึ้มกระต๊อบแป๊บเดียวอ่ะ หลายคนที่บอกว่า Ranger ตัวนี้กากนะ มันเพิ่งจะโดนบึ้มบ้านไปเมื่อเกมที่แล้วเองนะผมทุกคน ผมบอกเลยถ้ากระต๊อบน้อยของคุณยังไม่อยากหวาดเสียว กรุณาลีหนี Ranger ตัวนี้หากคุณไม่มีตัวกันบิน แล้ว Ranger ตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่ทำให้เราได้รับคะแนนมาแบบง่ายมากที่สุดในการเล่น พี วี พี ถ้าจะเลือก Ranger สัก ห้า ตัวที่เป็น Ranger ตัวฟรีแล้วทำให้ลีกของคุณเนี่ยขึ้นลีกเพชร ผมบอกตามตรงเลยคุณเลือก Ranger ตัวนี้ไปไม่มีผิดหวัง เดี๋ยวเราเนี่ยไปเจอกันที่อันดับต่อไปเลยละกันนะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันต่อไปสำหรับใครที่อยากจะซื้อหรือว่าอยากจะขาย ไอ ดี เกม LINE Rangers หรือสำหรับใครที่อยากจะเติม Ruby ในราคาที่ถูกกว่าในเกมอย่างมากทุกแพ็คไม่ว่าจะเป็นระบบ Android หรือว่าระบบ iOS นะก็คือในตอนนี้ทางเพจกอนสุดของผมที่มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น คนเปิดให้บริการ เดี๋ยวผมเนี่ยจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ top comment ละกันนะ แล้วนอกจากนี้ทางเพจกอนสุดของผมเนี่ยยังมีสินค้าพรีเมียมอย่าง ไอ ดี เริ่มต้นด้วยนะครับผมทุกคนในราคารถไถคุณได้ Ranger ตัว limited ในงบรถถังอ่ะ คือผมบอกเลยการปั้นของคุณเนี่ยจะสนุกขึ้นมากถ้าเกิดคุณมี Ranger ตัวเริ่มต้นเก่งๆ เพราะว่าการที่คุณเนี่ยเริ่มสมัครใหม่เอง มันไม่ได้การันตีว่าคุณจะได้ Ranger ตัวเทพๆแบบน้อยๆนะ แล้วทางเพจกอนสุดของผมเนี่ย ไอ ดี เนี่ยยังไม่ได้เชื่อมด้วยนะ ไอ ดี ยังไม่ได้เชื่อมก็คือ ไอ ดี ที่คุณซื้อไปคุณสามารถเลือกได้เลยว่าคุณเนี่ยจะเอา ไอ ดี เชื่อมกับ Google หรือว่าเชื่อมกับ ไลน์ ตามความสะดวกในการเล่นของคุณเลย เดี๋ยวผมเนี่ยจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ top comment ละกันสำหรับทางด้านเพจกอนสุดของผม เดี๋ยวเราเนี่ยไปเจอกันที่อันดับต่อไปเลยดีกว่า แล้วก็มาต่อกันที่อันดับที่ สี่ เลยละกันนะ Ranger ตัวนี้เนี่ยมันเป็น Ranger ที่เคยได้รับอันดับที่ หนึ่ง จากการจัดอันดับมาหลายสมัยมากๆสำหรับทางด้าน Ranger สายฟรีแต่ว่าในวันนี้ meta มันเปลี่ยนไปตัวใหม่ๆที่ออกมาต่อให้เป็นตัวเกลือมันก็ค่อนข้างเก่งมากนะ แต่ว่า Ranger ตัวนี้เนี่ยความเก่งของมันไม่ได้น้อยลงเลยแม้แต่นิดเดียว Ranger ฝั่งตรงข้ามมักเก่งเสมอ Ranger ตัวนี้เนี่ยเป็นคนให้คำตอบในเรื่องนี้ ทางบ้านก็น่าจะสังเกตเห็นว่าการ test ในครั้งนี้เนี่ยเอามันไปปะทะกับหนึ่งกองทัพ มันสามารถลูดได้แบบชิวๆเลย แล้วอันดับที่ สาม ก็เป็นทางด้าน Ranger ตัวลิโอนาร์ดรถไฟด่วนนะ Ranger ตัวนี้เนี่ยที่มันเป็นตัวบินสายฟรีที่ดีที่สุดสำหรับผม เพราะว่ามันเนี่ยสามารถทำลายจังหวะ fight การต่อสู้ได้ดีเยี่ยม แล้วมันเป็นตัวบินที่บินค่อนข้างไวพอสมควรเลย แล้วมันเนี่ย ที่เป็นจุดแข็งเลยนะเพื่อน มันไม่แพ้ไอ้แซลลี่หมากลุกตัวกันบินยอดนิยมของโลกมนุษย์เกม LINE Rangers คือมันโดนแซลลี่หมากลุกโจมตีไปเนี่ยมันแทบจะไม่สะเทือนเลยเนื่องจากมันเนี่ยชนะทางธาตุนะทำให้ Ranger ตัวนี้เนี่ยได้ขึ้นมาสู่อันดับที่ สาม ของการจัดอันดับในคลิปนี้ แล้วก็เดินทางมาจนถึงอันดับที่ สอง เลยละกันนะ Ranger ตัวนี้เว้ยพาคนขึ้นไปพิชิตลีกตำนานและก็โดนแบนกันมาหลายคนแล้ว มันเป็น Ranger ที่วงการเกมและ Ranger ผิดพลาดมากๆที่สร้างมันออกมาได้เก่งมากขนาดนี้ ต่อให้คุณเนี่ยจะใส่เกียร์ง่อยง่อยจัดจัดง่อยยิ่งกว่าผมเนี่ย มันก็เป็น Ranger ที่เก่งด้วยด้วยตัวของมันเอง แล้วถ้าคุณอัพมันขึ้นเป็นร่างเก้าดาวเมื่อไหร่ ความชิบหายจะเกิดขึ้นกับฝั่งตรงข้ามเมื่อนั้นก็คือ มันเนี่ยจะสามารถหยุดศัตรูออกปฏิบัติการชั่วคราวได้ ก็คือมันจะไม่มีวันโดนความสามารถหยุด ห้า วินั่นเองเพื่อน แล้วพอปล่อยออกไปเนี่ย Ranger ตัวนี้แทบจะเป็นอมตะแน่นอนเลยเป็นระยะเวลา ห้า วินะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการ test อันดับ สอง ให้กับคุณได้ดูเลยละกัน มันเป็น Ranger ที่เก่งทุกสถานการณ์จริงๆสำหรับทางด้านมูลในอำเภอ มันวิ่งไปเนี่ยต่อให้ฝั่งตรงข้ามจะ damage มากมายมหาศาลขนาดไหนก็ต้องติดมันแน่นอนหลายวินะ แล้วมันจะทำให้เพื่อนในทีมของเราเนี่ยได้วิ่งเข้าตำแหน่งของตัวเองได้ชาร์จ skill ได้ง้างท่าเตรียม buff เตรียมจ่าย skill จ่าย damage มันเป็น Ranger ที่ดีมากจริงๆเว้ยเพื่อนผมไม่อยากให้พลาดเลยถ้าเกิดใครที่เปิดแล้วได้รับ Ranger ตัวนี้ แล้วถ้ายิ่งทีมของคุณมีตัวบินดุเนี่ยการขึ้นไปพิชิตลีกตำนานแบบโคตรง่าย แล้วก็เดินทางมาจนถึงอันดับที่หนึ่งของการจัด แปด อันดับ Ranger ตัวฟรีที่ดีที่สุดในเกม LINE Rangers นะ ก็เป็นทางด้าน Ranger ตัวสาวน้อยเมืองเถื่อน Ranger ตัวนี้เนี่ยที่ผมให้มันเป็นอันดับหนึ่งเพราะว่าความสามารถของมันเนี่ยสามารถโจมตีแล้วทำให้ศัตรูเนี่ยกระเด็นถอยหลังได้เพื่อนแล้วการ buff ของมันเป็นการเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ หนึ่งร้อยห้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Ranger ตัวนี้แม่งมี buff วิ่งไว้เพื่อน แล้วก็เพิ่มอัตราการหลบทักษะอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มการต้านทักษะอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือจะทำให้เราเนี่ยทนทานต่อ skill มากขึ้น โดน skill ยากขึ้น แม่งเวอร์จัดอะ buff ของมันนะ แล้วความโกงของมันยังไม่หยุดอยู่แค่นี้ มันมีความสามารถในการหยุดศัตรูออกปฏิบัติการชั่วคราว ถ้ามันเป็นร่างที่แข็งแกร่งที่สุดนะ และความสามารถที่เป็นทีเด็ดของมันก็คือ barrier สมบูรณ์แบบบวก ถ้าเราเรียก Ranger ตัวนี้ออกไปเนี่ย มันก็จะกลายเป็นอมตะแน่นอน เจ็ด วิ เดี๋ยวผมเอาไปเล่นให้ดูในสนามจริงเลยดีกว่า ที่ผมจัดให้มันได้อยู่ในอันดับที่หนึ่งเนี่ย ไม่ใช่เพราะโชคช่วย เป็นเพราะว่ามันเก่งได้ด้วยตัวของมันเองแล้วเกียร์ที่ผมใส่ให้เนี่ย เป็นเกียร์เซตที่ง่อยจัด เพราะว่าผมเนี่ยต้องการที่จะดึงพลังขั้นสูงสุดของ Ranger ตัวนี้ออกมานะ ดูมันวิ่งไปมันซื้อ skill มันโดน skill ได้หลายวิแล้วเพื่อนในทีมของผมเนี่ยมันตั้งหลักได้แล้วไงเพื่อนแป๊บเดียวเนี่ย ทีมเราก็น่าจะสามารถลูด Ranger ฝั่งตรงข้ามได้นะ ถ้าใครยิ่งมีเกียร์ดีๆเนี่ย Ranger ตัวนี้โอ้โหผมบอกเลยมันคือคำตอบของจริงว่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการจัด แปด อันดับ Ranger ตัวฟรีที่ดีที่สุด by KORNSUS ทางบ้านที่มี Ranger ตัวไหนแล้วชอบเล่น Ranger ตัวไหนเป็นพิเศษเนี่ย ช่วยคอมเมนต์ให้ช่อง KORNSUS ของผมได้อ่านทีนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปกดหัวใจเอาไว้ให้นะครับผมทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับผมในคลิปนี้